ครับผมสวัสดีครับ นะครับ มาในตอนนี้นะครับจะพามาดูมอเตอร์ไซค์ เวฟ125ไอปลาวาฬนะครับในนี้ตัวเก่านะครับ ว่า มันเป็นเพราะสาเหตุใดนะครับ ซึ่งเจ้าของรถเขาบอกว่าขี่ไปแล้วมันวอดดับนะครับ อาการแบบนี้ และเขาก็ได้ไปเปลี่ยนอะไรมาบางอย่างนะครับ แต่ไม่ตรงจุดนะครับ ซึ่งเรามาตรวจเช็คแล้ว น่าจะเป็นที่จุดอื่นเสียนะครับ อันนี้ เราเอาแบตไปชาร์จกระตุ้นแล้วประกอบนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูว่า มันอาการเป็นยังไงที่ว่าอาการแบบนี้นะครับ เดี๋ยว เตรียมนี้ไว้ก่อนนะครับ นี่คือเดี๋ยว เราจะสตาร์ทเครื่องแล้วลองถอด ขั้วแบตดูนะครับ เราจะสตาร์ทเครื่องแล้วลองถอด ขั้วแบตดูนะครับ ว่ารถมันจะติดอยู่หรือว่าจะดับ นะครับ อันนี้เราติดเครื่องแล้วนะครับ มา ถอดแบตนะครับ ว่า โอเค นี่ พอถอดแบตออก และเครื่องดับ นะครับ ก็คืออาการแบบนี้ แผ่นชาร์จไฟเสียนะครับ เพราะว่าไฟไม่ชาร์จเข้าหม้อ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะได้แจ้งให้กับ เจ้าของรถได้ทราบว่าแผ่นชาร์จมีปัญหา นะครับ เพราะว่าใช้งานขี่ไปขี่ไปพอไฟอ่อนรถก็ดับ นี่ครับสตาร์ทไม่ติด โอเคนะครับ ฝากไว้เป็นแนวทางครับ ใครที่ใช้รถเวฟ125ไอปลาวาฬอยู่ ถ้ามีอาการแบบนี้ ก็ให้สันนิษฐานได้เลยว่า คือเป็นชาร์จตัวนี้ครับ นี่ครับตัวนี้ เสียครับแผ่นชาร์จในนี้ นี่ครับ นี่แหละครับคือตัวปัญหา นะครับ เพราะว่าเราถอดขั้วแบตออกแล้วไฟดับ นะครับ ก็คือระบบไฟไม่ชาร์จ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะแจ้งให้เจ้าของรถได้ทราบ ว่า แผ่นชาร์จเสีย โอเคครับผม